ไบเดนก็บอกว่ามันคงไม่ใช่แล้วครับในช่วงเวลานี้ มันมีแต่เพียงคำตอบเดียวก็คือว่ากองทัพรัสเซียต้องถูกบดสลายหายไป ความคิดตรงนี้ก็เกิดขึ้นอย่างทันทีนะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้น ได้ไฟเขียวครับให้ยูเครนนั้นนำอาวุธของอเมริกาไปโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซียได้ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ทราบกันดีว่า ยูเครนนั้นได้มีการนำขีปนาวุธไฮมาร์สไปโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซียโดยเฉพาะที่ภูมิภาคเบลโกรด มันก็มีภาพที่น่าทึ่งมาแล้วครับระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สี่ร้อย มันต้องถูกทำลาย และก็มีภาพอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นในภาคของพลเรือนก็ถูกทำลาย อเมริกาก็มองว่ามันก็สมน้ำสมเนื้อกันดีครับเมื่อรัสเซียเนี่ยมีการเปิดฉากมาโจมตีเป้าหมายทางด้านพลเมืองเป้าหมายทางทหารมันก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของยูเครนในการที่จะมาป้องกันตัว สงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครนณขณะนี้นะครับมันได้ลุกลามไปยังพื้นที่ของรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ชาติพันธมิตรของยูเครนนะครับที่นำโดยอเมริกาและชาตินาโตอีกหลายชาติ มีการอนุญาตให้นำอาวุธของพวกเขาไปโจมตีแผ่นดินของรัสเซียได้ ผลที่มันตามมาก็คือว่ารัสเซียนั้นต้องสูญทหารกว่า สี่พัน นายในช่วง สาม วันที่ผ่านมาและผลของการสูญทหารกว่า สี่พัน นายเหล่านี้นะครับมันก็เป็นผลพวงมาจากการใช้อาวุธที่มาจากตะวันตกทั้งนั้นเลยครับ นอกจากนี้ยังไม่พอนะครับอาวุธที่มาจากตะวันตกเหล่านี้ไม่ได้เล่นงานเฉพาะเป้าหมายทางทหารบนดินแดนของรัสเซียเท่านั้นนะครับ แต่มันได้มีการลุกลามไปยังพื้นที่ของพลเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมันก็มีภาพปรากฏให้เห็นว่า มีอาคารอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะครับต้องถูกโจมตีจนได้รับความเสียหาย อาคารตรงนี้ก็ได้ถูกโจมตีที่มาจากอาวุธตะวันตกนั่นเองซึ่งตะวันตกก็เป็นฝ่ายอนุญาตให้ยูเครนนะครับนำมาโจมตี ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งย่างก้าวครับ สหรัฐอเมริกาแล้วก็นาโต้นั้นต้องการไปทดสอบผู้นำของรัสเซียว่าจะมีความอดทนอดกลั้นมากน้อยสักเพียงใด ก็เริ่มกันตั้งแต่นะครับการที่ ส่งอาวุธขนาดเล็กให้แก่ยูเครน ก็ไม่น่าเชื่อว่าปัจจุบันนี้ครับมันได้มีการลุกลามบานปลายแล้วก็ก้าวย่างมาสู่การไฟเขียว ให้มีการนำอาวุธของนาโต้มาโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซียได้ซึ่งจริงๆแล้วครับ มันก็ไม่ควรจะมี แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่านาโต้นั้นค่อยๆครับที่จะขยับไปทีละสเต็ปทีละสเต็ปเหมือนขั้นบันไดจนมาถึงณขณะนี้ครับ ในความเป็นจริงก็คือว่าปูตินนั้นได้มีการปล่อยปละละเลยมาโดยตลอดไม่มีมาตรการอะไรที่จะไปตอบโต้ชาตินาโต้จนทำให้นาโต้นั้นจึงรู้สึกว่า ปูตินนั้นคงไม่กล้าครับ พวกเขาได้ก็เลยต้องมีการขยับแบบขั้นบันไดเข้าไป จนกระทั่ง นำอาวุธของตนเองไปโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซีย และอีกหน่อยนะฮะมันก็คงจะต้องมีสเต็ปอื่นๆเพิ่มมาอีก ถ้าหากว่ารัสเซียโดนแบบจุกๆแบบนี้แล้วครับ รัสเซียยังไม่มีมาตรการตอบโต้ในฝั่งพันธมิตรของยูเครนนะครับ ก็เชื่อมั่นได้ว่า เดี๋ยวมันก็คงจะต้องมีอะไรที่มันเด็ดๆมากกว่านี้ครับท่านผู้ชม ซึ่งประเด็นดังกล่าวนั้นมันก็ตอบรับจากกรณีที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยนะครับ ผู้นำของอเมริกานั้นได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ไบเดนกล่าวว่าณขณะนี้ครับกองทัพยูเครนนั้นได้มีการเข้าไปล้างผลาญผู้ลุกรานอย่างรัสเซีย จนทำให้รัสเซียณขณะนี้ครับต้องสูญทหารกว่า สี่พัน นายในช่วงเวลาเพียงแค่ สาม วัน ซึ่งทางด้านของไบเดนก็บอกว่ากองทัพของปูตินนั้นต้องถูกทำลายอย่างบ้าคลั่งโดยยูเครน นับตั้งแต่ที่รัสเซียนั้นมีการเปิดฉากลุกยูเครนอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งมันก็มีตัวเลขที่ได้รับการเปิดเผยที่มาจากกระทรวงกลาโหมยูเครนนะครับที่อ้างถึง แหล่งข่าวในช่วงวันพุธที่ผ่านมา ก็บ่งบอกว่าทหารรัสเซียประมาณ ห้าแสน กว่านายนะครับต้องหายไปในอากาศตลอดสงคราม สอง ปีกว่าที่ผ่านมานี้ และในขณะเดียวกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ครับรัสเซียต้องสูญทหารประมาณ หนึ่งพัน กว่านาย นับตั้งแต่ที่นาโต้นั้นไฟเขียวให้ใช้อาวุธของนาโต้มาโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซียได้ ก็เรียกได้ว่า สาม วันมานี้ครับรัสเซียต้องเสียทหารไปกว่า สี่พัน นาย เมื่อมีการถูกถามเกี่ยวกับข้อเสนอของรัสเซียครับในการที่จะมายุติสงครามในยูเครน และการสิ้นสุดของสงครามนั้นมันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของยูเครน ประธานาธิบดีมีความคาดหวังอย่างไรนะฮะไบเดนก็บอกว่ามันคงไม่ใช่แล้วครับในช่วงเวลานี้ มันมีแต่เพียงคำตอบเดียวก็คือว่ากองทัพรัสเซียต้องถูกบดสลายหายไป แล้วเขาก็มีการกล่าวเสริมว่าสันติภาพดูเหมือนว่าจะทำให้รัสเซียนั้นไม่เคยรู้จักคำนี้มาก่อนนะครับรัสเซียไม่รู้จักคำว่าสันติภาพ พวกเขาเคยชินแต่การเข้าไปบุกพื้นที่ของยูเครนและมันก็จะเป็นสันติภาพได้อย่างไร ความคิดตรงนี้ก็เกิดขึ้นอย่างทันทีนะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้น ได้ไฟเขียวครับให้ยูเครนนั้นนำอาวุธของอเมริกาไปโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซียได้ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ทราบกันดีว่า ยูเครนนั้นได้มีการนำขีปนาวุธไฮมาร์สไปโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซียโดยเฉพาะที่ภูมิภาคเบลโกรด มันก็มีภาพที่น่าทึ่งมาแล้วครับระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สี่ร้อย มันต้องถูกทำลาย และก็มีภาพอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นในภาคของพลเรือนก็ถูกทำลาย อเมริกาก็มองว่ามันก็สมน้ำสมเนื้อกันดีครับเมื่อรัสเซียเนี่ยมีการเปิดฉากมาโจมตี เป้าหมายทางด้านพลเมืองเป้าหมายทางทหารมันก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของยูเครนในการที่จะมาป้องกันตัวและรัสเซียจะออกมาโวยวายทำไมครับ ตลอด ยี่สิบเจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ การรบในสมรภูมิคาคีฟนั้น ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็กล่าวว่า รัสเซียได้เปรียบในช่วงแรกครับ แต่ว่าในช่วงหลังมานี้พวกเขาเริ่มที่จะถอยห่างจากคำว่าชัยชนะแล้ว เขาได้มีการกล่าวขอบคุณทหารทุกหน่วย ผู้บังคับบัญชาและทหารที่ช่วยกันรักษาคาคีฟได้อย่างมั่นคงในทุกที่ทุกทาง แล้วเขาก็พยายามที่จะใช้ทุกวิถีทางนะครับ ทีละขั้นตอนเพื่อให้แน่ใจได้ว่าพวกเขานั้นสามารถที่จะมาตอบสนองการลุกลานที่มาจากกองทัพรัสเซีย และยูเครนนั้นก็กำลังเพิ่มแรงกดดันต่อรัสเซียอย่างหนัก และณขณะนี้ครับยูเครนนั้นก็ยังคงเดินหน้าครับ ที่จะทำงานร่วมกับพันธมิตรของเราต่อไป ในการมาเพิ่มขีดความสามารถและระยะเวลาของการทำงานที่มันยาวนานมากยิ่งขึ้นครับ รัสเซียนั้นได้มีการเปิดฉากบุกโจมตีหมู่บ้านถึง สิบสอง แห่ง ทั้งการโจมตีทางอากาศภาคพื้นดิน เข้าสู่คาคีฟตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่พวกเขาต้องล้มเหลวครับ ในขณะที่ทำการยึด ชายแดนที่วอฟชาน แม้ว่ามันจะมีการเปิดการโจมตี สาม ทิศทางก็ตามแต่ กระทรวงกลาโหมอังกฤษก็บอกว่าพื้นที่อัฟดีอิฟกาก็เช่นเดียวกันครับ รัสเซียนั้นก็ยังคงมีความพยายามครับที่จะใช้กำลังทหารของพวกเขาเอาอัฟดีอิฟกาทั้งหมดนะครับมาเป็นดินแดนของ รัสเซียอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ถือว่ายังคงล้มเหลว